อ๋อสวัสดีครับนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูกันต่อครับกับ Revice Remix Figure นะครับ โดยในวันนี้ครับเราจะมาดูกันครับกับ Kamen Rider Revice นะครับ Eagle Genome ครับ ร่างที่ใช้ base design ของ Kamen Rider Double ผสมผสานเข้ากับพลังของนกอินทรีนะครับ ซึ่งร่างนี้จะเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างครับ เรามาเริ่มทำการรีวิวนะครับผม โอเค ส่วนของกล่องนะครับผม ฝั่งที่เราจะรีวิวครับคือฝั่งนี้นะครับ Kamen Rider Revice Eagle Genome นั่นเองครับ ซึ่งนะว่าก็สามารถทำร่าง Remix ครับให้กลายเป็นในรูปแบบนี้ได้นั่นเองครับผม เป็นแบบนี้นะครับว่าในกล่องนี้ครับก็เหมือนเดิมเลยให้ชิ้นส่วนมาติดกับ dummy เนอะแล้วก็นำไปเล่นกับตัว figure เวอร์ชันแรกครับให้กลายเป็นร่างแบบสมบูรณ์ในรูปแบบนี้นะครับผมโอเคเพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันดีกว่านะครับผมของข้างในครับผมในเวอร์ชันของตัว dummy ครับจะเป็นแบบนี้ครับกับ รีไวนะครับร่าง Eagle Genome แล้วก็ Vice ในร่างของ Eagle Genome นั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าตอนที่เป็น dummy เนี่ยไม่ค่อยมี detail อะไรมากเนอะเพราะฉะนั้นเรามาทำการประกอบร่างกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากส่วนของรีไวก่อนละกันนะครับส่วนของรีไวครับแน่นอนชิ้นส่วนเนี่ยจะคล้ายๆเดิมเลยนะคือ ใช้ส่วนของตัวท่อนล่างนะครับแล้วก็แขนสองข้างครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะใช้แขนแบบเต็มข้างในรูปแบบนี้นะครับโอเคเพราะงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนอะอย่างแรกสุดครับทำการ ถอดส่วนเข็มขัดออกก่อนนะครับผมแล้วก็ถอดตัว body ออกนะครับผมจากนั้น part ตรงนี้ดึงออกนะครับส่วนขาตรงนี้เก็บไปนะครับผมทีนี้ส่วนของตัว body รีไวเนอะเราทำการใส่เข็มขัดเข้าไปในรูปแบบนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าเข็มขัดตัวนี้ครับก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นร่างที่เป็นของ Eagle เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งบอกว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคเหมือนเดิมเลยนะครับกับตัว Eagle Genome ตัวนี้เนอะแล้วก็นำ part ตรงนี้ครับใส่เข้าไปข้างหลังให้แน่นชึบแบบนี้เนอะเป็น part กระโปรงเสร็จสิ้นเรียบร้อยกับท่อนล่างนะครับทีนี้ท่อนบนนะครับผมท่อนบนค่อนข้างง่ายมากครับอย่างแรกถอดแขนออกนะครับผมทั้งสองข้างเลยเนอะ ตัวแขน dummy เนี่ยจากนั้นดึงในส่วนของตัวที่เป็น part นี้ออกมานะครับผม part ไหล่ แบบนี้อ่ะ part สีม่วงอยู่ฝั่งขวานะครับเอ้ยไม่ใช่สิฝั่งซ้ายนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ชึบอ่ะเรียบร้อยแล้วก็ประกบเข้าไป หนึ่งฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะครับอ่ะฝั่งด้านขวาเป็นสีชมพูนะครับ ก็ดึงออกมาส่วนแขน dummy เก็บไปนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ใส่เข้าไปให้เรียบร้อย ชึบแล้วก็นำมาประกบเข้ากับแขนของ device นะครับ แล้วก็นะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ทำการประกบ เข้าไปนะครับผม แล้วก็จะท่าเรียบร้อยครับ เท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับกับ Kamen Rider Revi นะครับในร่างของ Eagle Genome นั่นเองครับผม ซึ่งจะเห็นชัดเจนครับว่าตัวนี้ครับ base การดีไซน์เนี่ยมาจาก Double แน่นอนนะว่าเนื่องจากว่าฝั่งหนึ่งเป็นสีชมพูส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีม่วงนั่นเองครับผมเป็นแบบนี้นะครับโอเคทีนี้ถัดไปเราไปดูส่วนของตัว Vice กันต่อนะครับอ่ะ ของไวส์นะครับแต่ว่าค่อนข้างจะง่ายมากเลยทีเดียวนะก็เหมือนเดิมครับใช้ body ทั้งตัวนะครับอย่างแรกถอดส่วนหัวปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็ถอดส่วนผ้าคลุมออกนะครับชึบแบบนี้แล้วก็วางพักไว้ก่อนนะแล้วก็นะครับไวส์เริ่มจากติดส่วนหัวก่อนแล้วกัน แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ผ้าคลุมเข้าไปข้างหลังนะครับแทนผ้าคลุมอันเก่าเนะวางนอนไว้ก่อน แล้วก็ส่วนแขนนะครับแน่นอนเหมือนกันดึงส่วนของตัวที่เป็น part ตัวนี้ออกมานะครับโดยส่วนสีดำอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนสีเขียวอยู่ฝั่งขวานะครับ ค่อนข้างแน่นจังเลยอันนี้ ปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปส่วนที่เป็น body ตรงนี้เนอะดึงออกมาชึบ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมใส่ body เข้าไปใส่ไหล่เข้าไปนะครับจริงๆเราควรใส่ไหล่ก่อนผ้าคลุมหลังนะครับแต่อันนี้ผมเผลอใส่ผ้าคลุมไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าไหล่ใส่ยากระดับหนึ่งโอเคไหล่ข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็อีกข้างหนึ่ง ใส่เข้าไปนะครับผม ข้างนี้แน่นนะครับค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว ผมก็กลัวหักเหมือนกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับกับฝั่งนี้นะครับผมทีนี้ถัดไปแล้วก็เป็นส่วนขานะครับซึ่งส่วนขาถ้าเกิดเป็นในเรื่องนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นสีดำฝั่งหนึ่งเป็นสีเขียวแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของเล่นเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีดำทั้งสองอันนะครับผมแล้วก็สามารถใส่เข้าไปที่ส่วนขาของ Vice ได้เลยนะครับแบบนี้ทั้งสองฝั่งชึบ ชึบแบบนี้ครับแล้วก็จัดที่จัดทางจัดท่าต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมกางปีกเท่านี้ครับ Kamen Rider Vice ในร่างของ Eagle Genome ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอย่างตรงนี้นะครับฝั่งหนึ่งเป็นสีดำฝั่งหนึ่งเป็นสีเขียวครับก็มาจากพลังของ Double แน่นอนครับไม่สิดีไซน์ของ Double ผสมกับพลังของนกอินทรีเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมกับทั้งสองตัวครับกับ Kamen Rider Vice Revi แล้วก็ Vice นั่นเองครับผมในร่างของ Eagle Genome นะครับซึ่งความสามารถของร่างนี้ครับเหมือนกันทั้งสองคนเลยก็คือพลังทุกอย่างครับจะทำการตกลงทั้งหมดจะเป็นพลังในการกระโดดนะแต่ว่าได้มากับวันที่2คนนี้ครับจะสามารถใช้พลังลมในการต่อสู้ได้นั่นเองครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโดยเรื่องของจุดขยับแล้วก็รายละเอียดนะครับ ผมขอยืนท่าไว้ดีแป๊บหนึ่งโอเค ชึบแบบนี้มาดูของ Revice กันก่อนนะครับจริงๆถ้าเกิดเราดูกันตามในเรื่องครับร่างนี้นะครับไวส์เนี่ยจะไม่ค่อยได้สู้เนื่องจากว่าร่างนี้ครับโผล่มาตอนแรกๆเลยแล้วก็เป็นตอนที่อิกกินะครับคนแปลงร่างเป็นรีไวเนี่ยยังไม่เชื่อใจไวส์ครับก็เลยเป็นคนที่ยังสลุยเดี่ยวอยู่นะครับผมใช้แค่ไวส์เนี่ยทำให้ตัวเองสามารถแปลงร่างได้เท่านี้ครับซึ่งในร่างนี้ครับแน่นอนว่าใช้ในเรื่องประมาณ 2-3 ครั้งเองครับเราได้เห็นพลังร่างนี้ไม่มากครับอย่างแรกคือแน่นอนครับว่าตามสัตว์เลยคือกระโดดสูงขึ้นนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของพลังโจมตีต่างๆเนี่ยถือว่าลดลงหมดทุกส่วนเลยแต่แล้วมากับการที่ในร่างนี้ครับไวส์รีไวนะครับสามารถเรียกเป็นพายุขึ้นมาใช้ในการโจมตีอีกฝ่ายได้ใช้ในการเป็นกรอบป้องกันได้ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมโดยส่วนของจุดขยับครับแน่นอนว่าทุกจุดเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะส่วนหัวส่วนไหล่ส่วนแขนนะครับแต่ว่าจะมีจุดขยับที่เป็นส่วนของกระโปรงตรงนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับเหมือนกับว่าใช้กำลังเนี่ยกำลังร่อนอยู่เป็นในรูปแบบนี้ครับกับรีไวนะครับ โอเคทีนี้นะครับส่วนถัดไปตัว Vice นะครับ Vice ของเราครับอย่างที่เห็นตรงนี้เลยไม่มีจุดขยับต่างจากเดิมนะครับส่วนสีก็ค่อนข้างโอเคเหมือนเดิมนะแล้วก็จะมีจุดขยับที่เป็นส่วนของปีกตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมโดยที่ในเรื่องนะครับ Vice ในร่างนี้ไม่ค่อยได้สู้เท่าไหร่ที่ผมบอกไปเราก็เลยไม่รู้นะครับว่า Vice เนี่ยสามารถทำอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเกิดมองกันตามพลังแล้วเนี่ยร่างนี้สามารถเรียกพายุออกมาได้เหมือนกันเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมเขตที่ถัดไปเรื่องของท่าไม้ตายนะครับอันนี้มันต้องบอกเลยว่าร่างนี้นะครับเป็นร่างที่ไม่เคยใช้ท่าไม้ตายร่างปกติมาก่อนนะครับจะใช้ท่าไม้ตายในร่างของการที่เป็นร่างรีมิกซ์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทำการรีมิกซ์กันเลยดีกว่านะครับเควิธีการรีมิกซ์ครับร่างนี้ถือว่าเป็นท่าง่ายอีกแล้วนะครับอย่างแรกเริ่มจากตัว Vice ก่อนนะครับตัว Vice ครับทำการถอดส่วนขามานะครับแล้วเลื่อนจากปุ่มนี้เป็นปุ่มนี้นะครับผม แบบนี้เนอะใส่เข้าไปอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืม ขยับเข่าแบบนี้โอเคให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำท่าไว้ครับเหมือนกับให้คุกเข่าลงไปเป็นแบบนี้เนอะแล้วก็วางไว้แบบนี้ก่อนกางแขนออกนะครับส่วนปีกพับลงนิดนึงจากนั้นตัว รีไวนะครับทำการยกขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันกำลังนั่งอยู่เนอะแล้วก็เอานั่งสวมคอไวส์ลงไปนะครับซึ่งอาจจะยากนิดนึงแล้วก็นำขาเนี่ยแหละครับมานั่งทับด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าท่ามันยากไหมคำตอบคือสำหรับผมเนี่ยท่านี้ถือว่าไม่ยากนะไม่ยากเท่าตอนที่เป็นร่าง Rex Genome นะครับแต่ว่าเนื่องจากหัวไวส์ค่อนข้างใหญ่ทำให้ท่านี้เนี่ยจับท่ายากนิดนึงนะครับผมแต่แน่นอนครับว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถจัดแจงอะไรทุกอย่างเรียบร้อยครับจากนั้นถัดไปครับส่วนของตัว รีไวนะครับเราทำการดึงส่วนแขนตรงนี้มาจับที่ขาไว้นะครับไม่ได้มีอะไรมากส่วนของไว้ตรงนี้ครับก็ยกแขนขึ้นมานะครับ เอามาพาดไว้แบบนี้เหมือนกับกำลังจับขาอยู่นะครับผม ประมาณนี้ทั้งสองฝั่งชึบชึบจากนั้นทำการจัดแจงปีกต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนหลุดเดี๋ยวผมก้มไปเก็บแป๊บหนึ่ง โอเค วางปีกแบบนี้จากนั้นก็นำในส่วนของตัวพาดตัวนี้นะครับผมดูปีกแป๊บหนึ่งผมทำถูกไหม เหมือนจะไม่ถูกนิดนึงเนอะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันส่วนพาดขาใส่กลับเข้าไปนะครับแบบนี้แล้วก็ส่วนปีก ประมาณ เอาขึ้นมาประมาณนี้ทั้งสองฝั่งนะครับผมแล้วก็เหมือนกับใช้มือช่วยจับไว้ โอเคจากนั้นก็ดึงในส่วนของตัวหน้ากากตรงนี้ขึ้นมานะครับเอามาปิดชึบแบบนี้โอเค เรียบร้อยครับเท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับกับ Kamen Rider Revice นะครับในร่าง Eagle Genome Remix นั่นเองครับผมซึ่งในร่างนี้ครับแน่นอนว่า2คนนี้ครับจะสามารถบินขึ้นไปได้นะครับแต่การจะบินในร่างนี้ครับ2คนนี้เนี่ยต้องมีการรวมพลังใจเป็นหนึ่งเดียวกันก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยร่างนี้จะไม่สามารถบินได้เลยนั่นเองครับผมอย่างที่เห็นในเรื่องเป็นในรูปแบบนี้นะครับโดยร่างนี้ครับความสามารถต่างๆเลยอย่างแรกครับเรื่องของสายตาครับจะดีขึ้นมากเนื่องจากว่าใช้พลังของนกอินทรีเนอะแล้วก็สามารถเรียกพายุขึ้นมาได้นะครับผมโดยที่ความสามารถหลักของนี้คือสามารถบินได้ด้วยความเร็วปานกลางนะครับไม่ได้บินเร็วขนาดนั้นใช้ในการสามารถไล่ตามศัตรูหรือสามารถบินหาจากที่สูงได้เป็นในรูปแบบนี้นะครับโดยเรื่องของท่าไม้ตายในร่างนี้นะครับ ท่าไม้ตายมีทั้งหมด2ท่าด้วยกันครับท่าแรกสุดครับ Eagle Stamping Finish เนี่ยจะเป็นการที่ไอ้ร่างของ Remix เนี่ยครับจะทำการบินนะครับวนเป็นพายุแล้วก็เสกพายุขึ้นมาครับพัดศัตรูขึ้นไปจากนะครับร่างของตัวนี้จะทำการพุ่งเข้าไปชนอีกฝ่ายนะครับผมแล้วก็เป็นการพุ่งชนจนระเบิดที่สุดเป็นรูปแบบนี้ครับหรืออีกรูปแบบหนึ่งครับเป็นท่าไม้ตายที่จะทำการจับอีกฝ่ายล็อกขึ้นมาด้วยขานะครับแล้วก็ทำการบินครับโยนขึ้นฟ้าไปนะครับแล้วก็ทำการพุ่งเป็น Rider Kick ลงมานะครับผมด้วยร่างนี้แหละนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่อีกฝ่ายให้ระเบิดเป็นเสียงเป็นรูปแบบนี้ครับกับท่าไม้ตาย Stamping Finish ของร่าง Eagle Remix นั่นเองครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเค และเนี่ยครับก็คือร่าง Kamen Rider Revice นะครับ Eagle Genome นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในร่างที่ผมให้ระดับความชอบเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยนะ เป็นร่างที่ผมไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่เนื่องจากว่าตอนนี้จริงๆผมชอบค่อนข้างชอบร่างเมกาโลดอนนะ แต่ว่าร่างนี้เนี่ยร่างดับเบิลผมรู้สึกค่อนข้างเฉยๆระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นร่างที่ดูธรรมดามากๆเลยนะครับแล้วก็ร่างที่เป็นรีมิกซ์เนี่ยครับผมรู้สึกเหมือนกับ คือตัวอื่นมันก็ดูฝืนแหละแต่ร่างที่ผมรู้สึกว่ามันประหลาดไปนิดนึงคือเหมือนกับว่าเอามาต่อกันแล้วก็ส่วนหัวไม่ค่อยสวยด้วยครับถ้าเกิดเห็นกันเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆไปนิดนึงนะแต่ถือว่าเป็นหนึ่งในร่างที่ค่อนข้างเท่ดีนะครับผมก็คือมันเท่แหละแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่านั้นเองครับผมเป็นร่างของ Eagle ในรูปแบบนี้ครับกับจริงๆเลยคือ ในเรื่องเนี่ยใช้ร่างนี้ค่อนข้างน้อยมากๆเลยเนอะน้อยจนผมรู้สึกว่าใช้เยอะกว่านี้เถอะเพราะว่ารู้สึกว่าทำสูตรมาครับใส่แล้วในเรื่องใส่ไม่คุ้มยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังไงก็เป็นหนึ่งในร่างที่เป็นพลังของ Revice นะครับแล้วก็ใช้ในการพัฒนาต่อเป็นร่างอื่นๆได้เช่นกันเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองครับผมกับร่าง Eagle Genome นะครับผมเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นวิดีโอประจำวันนี้ครับก็จบที่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับบ๊ายบาย